เกิดอะไรขึ้นนะฮะ Delta คือ งบเป็นยังไงกับช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่แบบโอ้โหเต็มโซเชียลเลยพี่ต่ายว่าแบบ corner แตกอีกแล้วเนี่ยอีกตัวหนึ่ง
ก็เป็นไปได้นะคะ เรื่อง corner แตกแต่เอาเรื่องงบก่อนละกันค่ะ ตลาดคาดของ quarter 4เนี่ย 5,000 กลางๆค่ะเราก็ทำไว้ 5,400 นะคะแต่กำไรสุทธิที่ออกมาเนี่ย 2,100 ค่ะเห็นแล้วตอนแรกก็ตกใจมากจริงๆก็ทำใจอยู่แล้วนะคะว่ามันจะมีรายการพิเศษที่อาจจะค่อนข้างเยอะหน่อยก็อาจจะ miss จากที่คาดแต่ไม่คิดว่าจะลงมา 2,000 ค่ะแล้วก็พอไปดูไส้ในเนี่ยคือในถ้าเราดูในงบของ Delta หรือว่าดูใน MD&A อะค่ะเราอาจจะไม่เห็นในรายละเอียดนะคะแล้วก็ถามทางบริษัทละค่ะแล้วก็ได้คำตอบมาคืนวันเสาร์นะก็มีทั้งหมด 11 รายการที่เป็นรายการพิเศษค่ะรวมแล้วเนี่ยตกประมาณสัก 3,000 ล้านสำหรับก้อนรายการพิเศษนะคะในก้อน 3,000 ล้านเนี่ยมันเมื่อกี้อย่างที่บอกว่ามี 11 รายการนะถ้าก้อนใหญ่ๆเนี่ยจะมีอยู่ 2-3 รายการค่ะเช่นค่าที่ปรึกษาทางกฎหมายก้อนนี้เรียกว่า legal fee นะคะตกประมาณสัก 1,000 ล้านค่ะที่เข้ามาแล้วก็มีค่าเขาเรียกว่าเป็นค่าธรรมเนียมย้อนหลังนะคะเป็นค่าฟรีที่ต้องจ่ายให้กับ Delta Taiwan Q นี้มีการปรับเพิ่มอัตราการจ่ายแล้วค่ะคือรายได้เนี่ยเรียกว่าครึ่งหนึ่งของ Delta Thailand เนี่ยเป็นสิ่งที่ Delta Taiwan ส่งมาให้นะคะก็คือทำให้รายได้ของเขาที่ผ่านมาเนี่ยโตดีมากๆเลยส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่ามาจากแม่ด้วยที่ส่งออเดอร์มาให้คำสั่งซื้อที่ส่งมามีทั้งที่เป็น AI และ Non AI ค่ะ AI เนี่ยจะโดนเก็บอยู่ในอัตราประมาณสักเกิน 10% อยู่แล้วค่ะของรายได้ที่ต้องจ่ายค่าฟรีให้กับ Delta Taiwan ก็เป็นค่าใช้เรื่องของ R&D เรื่องของอะไรต่างๆมีการแชร์หลังบ้านกันเพราะนั้นก็ต้องจ่ายค่าฟรีให้กับแม่นะคะส่วนตัวที่เป็น non AI เนี่ยปกติก็จะเก็บไม่เยอะละค่ะ 6% 7% แต่รอบนี้โดนปรับเรทขึ้นด้วยขึ้นมาเป็น 10% ของ non AI ของรายได้ในส่วนนี้แล้วก็มีการเก็บย้อนหลังค่ะเป็นการเก็บค่าฟรีย้อนหลังเนี่ยก้อนนี้เข้ามา884ล้าน เพราะฉะนั้นค่าฟรีที่จ่ายให้แม่เนี่ยคิวนี้คิวเดียว 3,500 ค่ะกำไรเนี่ย 2,100 ตัวกำไรสุทธินะแต่ค่าฟรีที่ให้แม่เนี่ย 3,500 แล้วในนั้นมีย้อนหลังอยู่884หักออกเนี่ยเป็นค่าฟรีประจำไตรมาสเนี่ยประมาณสัก 2,500 2,600 นะคะก็โดนเข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ก้อนหลักๆที่เหลือก็จะเป็นอย่างละนิดอย่างละหน่อยละค่ะ300ล้าน400ล้านบ้างเป็นการผิดสัญญากับลูกค้าจ่ายเงินให้ลูกค้าหรือลูกค้าจ่ายเงินมาเป็นรายได้แล้วก็มี FX loss ที่อยู่ในทั้งต้นทุนขายแล้วก็ที่อยู่ในงบที่เป็นพวก hedging อะไรต่างๆนะคะรวมๆรายการพิเศษทั้งหมด 3,000 ล้านถ้าเราคำนวณตาม Delta เลยแล้วบวกกลับเข้าไปเนี่ยเราจะได้กำไรปกติ 5,200 ค่ะ แต่ใน 11 รายการที่แต่ดูแล้วเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกรายการที่จะสามารถบวกกลับได้ เพราะว่าบางรายการของเขาเนี่ยมันเป็น recurring ค่ะ อย่างเช่น rebate ที่ให้กับลูกค้า Data Center ซึ่งเป็นการกระตุ้นในเรื่องของรายได้นะคะ อันนี้การทำธุรกิจจะมีรายการนี้เป็นปกติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ได้บวกกลับให้นะคะ อย่างเรื่องของค่า fee ทางกฎหมายพันล้านเนี่ย แต่ก็ไม่ได้บวกกลับให้ค่ะ เพราะว่า Delta Thailand เนี่ยมีเรื่องของการต้องใช้กฎหมายการใช้ lawyer เนี่ยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ มีข้อพิพาทกับคู่ค้ามั่งกับซัพพลายเออร์มั่งกับสรรพากรมั่ง เพราะนั้นต้องมีค่า fee อย่างนี้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่คิวเนี้ยมันอาจจะเยอะมากกว่าปกติไปหน่อยนะคะ แต่เราก็ไม่ได้บวกกลับให้ค่ะ เพราะฉะนั้นพอเราดูรายการที่เป็นเฉพาะที่ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นประจำและบวกกลับให้จริงๆ เรียกว่าเป็น one time จริงๆเนี่ย แต่ได้กำไรปกติ Q นี้นะคะ 4,200 ค่ะนะกำไรสุทธิ 2,100 กำไรปกติ 4,200 ก็ต่ำกว่าที่คาดอยู่ดีนะคะ เป็นกำไรที่ลดลง Q on Q 32% แล้วก็ลดลง 6% year on year ทีนี้เราตัดรายการพิเศษตัดทุกอย่างไปหมดเลย เราดูรายได้ดูต้นทุนดีกว่า ดู operation เพียวๆนะคะ เราก็เห็นการลดลงของรายได้ค่ะ รายได้ลดลง Q on Q ก็อาจจะตามฤดูกาล จริงๆ สิ่งที่ดีของเขาเนี่ยคือ AI นะคะ AI นี่ยังแข็งแรงยังโตดีค่ะ เพียงแต่ว่าสัดส่วนอ่ะมัน 10%ในขณะที่อีก 90% เนี่ยมันลดลงตามฤดูกาลนะคะ แล้วตัวที่ดูจะมีปัญหามากที่สุดคือ EV ค่ะ EV วันนี้สัดส่วนรายได้ประมาณ 25-27% ของรายได้รวม ก้อนนี้ EV ที่ไปสหรัฐน่ะปรับตัวลดลงเยอะนะคะ ถ้าไปยุโรปนี่ยังพอได้อยู่ แต่ไปสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลง กลายเป็นว่า EV ก็ไม่ได้สดใสอย่างที่เคยคิด ทาง Delta Thailand มีการปรับลดเป้า EV ลงนะคะ ก่อนหน้านี้เป้าการเติบโตในแต่ละปีของเขาเนี่ยมากกว่า 20% อีกค่ะ โตปีละ 40-50% แต่พอสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ปรับเป้าลงมาเรื่อยๆ จนล่าสุดปี 2025 ปรับเป้า EV ลงมาเหลือโตเป็นเลขตัวเดียวค่ะ ก็จะโตเป็น Single Digit นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของค่า fee ที่จ่ายให้กับ Delta ไต้หวันนี่แหละ ที่โดนปรับ rate ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องปรับประมาณการค่ะ แต่ก็เอารายได้ EV ลง แล้วก็เอาค่าใช้จ่ายตัวค่า fee ที่ให้ Delta ไต้หวันนะคะ ปรับขึ้นนะคะ ก็กลายเป็นว่าเราต้องปรับกำไรเนี่ย 3 ปีนะคะ 2025 26 27 ลงประมาณ 19-30% ค่ะ ปีนี้ปรับลง 19% จากเดิมเคยมองไว้ 24,000 ล้าน ก็จะเหลือประมาณสัก 19,000 เกือบๆ 20,000 ล้านนะคะ เรียกว่าตกไตรมาสละ 5,000 เราเห็น Q4 ที่ 4,200 เนี่ยค่ะ หลังจากเนี้ย Q1 2 3 4 เนี่ย แต่ก็มองไว้ประมาณไตรมาสใกล้ๆกันประมาณไตรมาสละ 5,000 นะคะ ก็ยังเป็นการเติบโตได้นิดหน่อยค่ะ เขาจะเริ่มโดน global minimum tax ก็คือเรื่องภาษี 15% เนี่ยตั้งแต่ใน quarter 1นี้เป็นต้นไป อันนี้ก็รวมอยู่ในประมาณการแล้วนะคะ แล้วก็ราคาเป้าหมายค่ะ ก็ต้องปรับลงมากำไรที่ปรับลง ภาพ AI ที่การแข่งขันรุนแรงขึ้นนะ เราน่าจะได้เห็นพวกราคาชิ้นส่วนอะไรที่เกี่ยวข้องกับ AI อะแต่ว่าอาจจะเห็นราคาที่ปรับลงได้นะคะ เพราะว่าเริ่มมีคู่แข่งรายใหม่ๆเข้ามาแล้ว หุ้นที่เกี่ยวข้องกับ AI ในตลาดต่างประเทศหลายๆตัวก็ถูก derate ถูกลดในเรื่องของ valuation ปรับลงมาเหมือนกันนะคะ เพราะนั้น Delta ก็เราก็เลยเอาทั้งกำไรลงแล้วก็ทั้ง PE ลงค่ะ PE ตอนนี้แต่ลงมายังเท่ากับค่าเฉลี่ย 5 ปีนะคะ อยู่ที่ 45 เท่า ก็ยังสูงอยู่นะ แต่ก็ให้ความเป็น AI ของเขานะคะ แล้วก็ราคาเป้าหมายเนี่ยปรับลงมาเหลือ 72 บาทค่ะ ของเดิมเนี่ยให้ไว้100ตอนนี้ก็ปรับลงมาเป็น 72 บาท ส่วนปันผลเนี่ยประกาศออกมาทั้งปีนะคะ 2024 นิดเดียวเองค่ะ 0.46 บาทนะคะ ก็คือ 46 สตางค์ yield เนี่ย 0.4% ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ด้วยทั้ง valuation ปันผลเอย earning momentum เอยเราก็เลยปรับคำแนะนำลงมาเป็นขายสำหรับ Delta ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็ต้องบอกว่า PE ที่เราให้ก็ยังไม่ต่ำนะ
อืม
45 เท่านะครับจริงๆคือพอหุ้นมันแบบนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นละ นะครับว่าถ้าความเชื่อมั่นมันหายไปเยอะมาก PE ก็มีโอกาสแบบ ถูกขยับถูก
ใช่
derate
ใช่
ลงได้อีกเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Delta ก็เดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับ แรงกระแทกหรือว่าการตอบรับของตลาดในวันนี้นะครับ แต่จะถามพี่ต่ายผมรู้สึกว่า Delta เนี่ยมันจะต้องมีแบบช่วงแบบเนี้ยที่แบบ กำไรเขาจะดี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 พอสักมันจะเจอไตรมาสที่มันแป๊กอะ แล้วราคาหุ้นจะต้องถล่ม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 แล้วหลังจากนั้นอะมันก็จะค่อยๆเหมือนกลับมาดีอีกเงี้ยไม่รู้ภาพนี้มันจะเกิดขึ้นอีกไหมฮะผมรู้สึกว่าเป็นอย่างเงี้ยประมาณ 2-3 รอบแล้ว
เป็นไปได้ เป็นไปได้นี่มีใครนะคุณพลน่ะบอกว่าแต่งงบปลายปีเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นภาษาเราเนอะแต่ก็มองว่าเป็นไปได้นะคะเพราะค่าใช้จ่ายอะไรก็ไม่รู้ว่าเข้ามาเยอะมาก 3,000 ล้านเข้ามาในไตรมาส 4แล้วทำให้กำไรทั้งปีอ่ะมันโต year on year นิดหน่อยอะค่ะซึ่งมันก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพอกลับมา Q1 2 3 มันอาจจะกลับมาดีขึ้นก็ได้ค่ะเพียงแต่ว่า
ครับ
พอมันเป็นทรงนี้เนี่ยเราก็มองได้หลายแบบเนอะเงินตอนเนี้ยเรียกว่าจ่ายค่าฟรีให้กับแม่ไปซะเยอะเลยอะค่ะอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยจ่ายค่าฟรีไปเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ค่าฟรีที่จ่ายให้แม่เนี่ย10,000 ล้านอะปี 2024อะค่ะ กำไรอะ18,000จ่ายค่าฟรีไป10,000 ล้านถ้าก้อนนี้มันไม่เยอะขนาดนี้กำไรเขา20,000 กว่าล้านไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไตรมาสถัดไปนะฮะ